ครับสวัสดีครับตอนนี้แล้วครับที่จะซ่อม หัวมอเตอร์พัดลมนะครับ พัดลมแอร์ SAIJO DENKI นะครับขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ แอร์แขวนนะครับ ที่มีปัญหา นี่ใช่ไหมก็มารื้อดูที่ร้านแล้วนะครับ กดว่านะครับแกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้เขาจะมี thermofuse นะครับ thermofuse ไม่ขาดนะครับ สายสีดำเนี่ย ขาด ละลายตรงนี้นะครับ ดูแล้วหน้าตัวนี้น่าจะเป็นขดสตาร์ทนะครับ เพราะส่วนมากการพัน ส่วนมากจะขดนอกจะเป็นขด run นะครับ ตัวนี้เข้าฟิวส์นะครับเข้า thermofuse แล้วก็มาต่อตรงนี้ตรง common นะครับ นี่ใช่ไหมวัดโอห์มโดยลำกิจอ่ะ ใช้มิเตอร์วัดโอห์มดูนะครับ จับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับขดลวดเส้นนี้นะครับ ที่เป็นขดนอกนี่นะครับ ตรงนี้เป็นขดนอกนะครับ เดี๋ยว จะลำบากหน่อยหนึ่งมือเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวใช้มือเกี่ยวแถวนี้แล้วกันเสียบแถวนี้กัน วางนี่ก็ได้อ่ะ วางนั่นแล้วกัน ขึ้นไปเนี่ย จริงมันต้องขูดหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะขึ้นละอ่ะ โอเคนี่นะครับ กดนอกนะครับ ประมาณขึ้นประมาณเก้าสิบโอห์มนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ใช่ไหมคงจะต้องตัด ตัดตัดคนนี้นะครับ ถอดออกมาก่อนแล้วก็พัน พันแค่ขดเดียวนะครับดูแล้วนะครับ ตัวนี้เข้านี่ตัวนี้ไม่โดนครับตัวนี้ก็ไม่โดน ก็คือโดนสายไฟนี่เองครับสายเคาะเนี่ย ร้อนละลายอาร์คนะครับ สายที่เป็น common นะฮะอาร์คลงขดลวดนะครับทะลุ ตรงนี้ขดลวดไม่ได้ไหม้นะครับ ก็ตรงนี้ขาด ขาดไปก็คงต้องพันใหม่ แล้วตรงนี้ก็หัว ที่มีเขาพันอยู่นะครับ เข้าออกออก สลับด้านนะครับ เข้าเป็นตัว U ออกท้าย U สลับ U นะครับ อ่ะมาดูวงจรนิดนึงตัวนี้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม หกขดนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาเขียนวงจรประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับบางคนก็ไม่รู้ อ่ะเป็นประมาณนี้วงจร อ่าขดแรกนะครับ เข้าหัว อ่านี่ออกท้ายนะครับ เข้าหัว เข้าก็เข้าท้ายออกหัวสลับนี้นะครับเป็นขดลวด อ่า จุดที่หนึ่งนี่ใช่ไหมบอกว่าเป็นรันแล้วกัน อ่ารันเองครับ รันต้นนะครับ ตัวนี้รัน รันท้าย นี่คือขดขดนอกนะครับใช่ไหมว่ามองขดนอกแล้วกัน อ่ะขดนอกเป็นรันนะครับขดในเป็นสตาร์ทนะครับ อ่าตัวนี้สตาร์ทก็เหมือนกัน อ๋อทั้งหมดหกขดนี่เนี่ยโทษที ในนี้มันหกขดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงใช่ไหมวาดแค่สี่เอง อ่า เข้าหัวออกท้าย เข้าท้ายออกหัวนะครับ อืมอันนี้ต้องเพิ่มอีกสองนะครับเดี๋ยว ก็มองเป็นขดลวดนั่นแหละ อืมต้องสลับนะครับ อ่า เหมือนกันครับ อืม โอเคตัวนี้คือ จุดจำนะครับ ตัวนี้เป็นสีนั่นเอง ก็คือ common เส้นนี้ นะครับเส้นนี้ อ่า common นี่เป็น run นี่ ตัวนี้เป็น start S ต้นแล้วกันครับ สตาร์ทเองนะ ตัวนี้ S ท้าย สตาร์ทท้ายนะครับ ตัวนี้ก็มาเข้า C ตัวนี้ก็ run ก็มาคอม C อ่า พอตัวนี้ก็จะต่อนี้ อ่า ตัวนี้ในนี้ ในนี้ในในวงจรนะครับในวงจรเขาเขียนไว้ สีดำเป็นลาย สตาร์ทสีน้ำตาลนะครับ เอ้ยไม่ใช่สตาร์ท อ่าใช่สีน้ำตาลขาวเป็น run นะครับ โอเคตัวนี้สีขาวนะครับ ตัวนี้สตาร์ทสีน้ำตาล ตาล แล้วตัวนี้ก็เป็น เอ้ย ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวนี้ไม่ใช่น้ำตาล ใช่ครับไอ้นี่ นี่สีขาวนะครับสีขาวโทษที สีขาว ตัวนี้เป็น common ครับสีตัวนี้ สีขาวอยู่นี่ครับ สีขาว สตาร์ทนะครับ สตาร์ทอยู่นี้ สีก็ ตัวนี้ก็เป็น capa นะครับ capacitor นั่นเอง ค่าห้าไมโครสี่ไมโครสามไมโครก็แล้วแต่นะครับ ในวงจรนี้เขาบอกระบุไว้เท่าไหร่เลยระบุไว้ไหม capa อ๋อนี่ครับห้าไมโครนะครับ cap ห้าไมโครสี่ร้อยโวลต์นะครับ โอเคตอนนี้ก็เขียนไว้ ห้าไมโคร ทับ สี่ร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับ โอเคนะครับเป็นวงจรของเขานะครับของ มอเตอร์ พัดลมคอยล์ร้อนแอร์นะครับ เป็นวงจรพอดีเขาในนี้มันมีหกขดนะครับ เป็นนับเป็นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นอกหก ในหกนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวช่างแมวต้องตัดแล้วก็นับรอบแล้วก็เอาลวดไปเทียบนะครับว่าเบอร์อะไร ดูแล้วมันประมาณเบอร์สามสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องวัดดูว่ากี่มิลนะครับเดี๋ยวไปเทียบดู เอาละประมาณนี้แหละครับช่างแมวก็พันต่อแค่นี้แหละ แค่สลับ หัว เข้าออกหัวท้ายนี่สลับตัวนี้ให้ถูกแค่นั้นเองครับว่าอยู่ที่ขดไหนนะครับ ว่าเป็นสตาร์ทสตาร์ทต้นหรือสตาร์ทท้ายตัวไหนสลับ หัวเข้าหัวออกเข้าท้ายออกหัวเงี้ยสลับตรงนี้ให้ถูกแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก แค่สลับสนามแม่เหล็กนะครับให้ เป็นเหนือเป็นใต้สลับกันแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ อ่ะก็เป็นแนวทางนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเกาไม้ ในการที่ตรวจเช็คและก็พันมอเตอร์ใหม่ลูกค้านะครับ นี่ก็คงจะพันแค่ขดเดียวมันไม่ได้ไหม้อะไรมากมาย นะครับเป็นที่สายอาร์คนั่นเองครับ สวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน นี่ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวด้วยครับในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สู้ๆครับ